ความสุขลูกแม่จัดให้ “หยาดทิพย์” จัดปาร์ตี้อบอุ่นฉลองวันเกิด “น้องเมย่า” ครบ 2 ขวบ บอกซึ้งแม่จ๋ารักหนูที่สุดในโลก เผลอแป๊บๆก็ออกมาเป็นแก้วตาดวงใจของคุณแม่นานถึง 2 ปีแล้ว สำหรับ “น้องเมย่า” ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงสาว “หยาดทิพย์ ราชปาล” ที่ล่าสุดวันที่ 29 สิงหาคม 2566 แม่หยาดก็ได้ออกมาเปิดโพสต์อวดโมเมนต์ฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวสุดที่รัก โดยงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนๆและลุงป้านาอามาร่วมแจมกันอย่างอบอุ่น “แมน การิน” เผยภาพเล่าพฤติกรรมเลียนแบบของ น้องกราฟ หลังพ่อล้มเข่ากระแทกพื้น ว้าว ต่ายชุติมา โพสต์ภาพเปิดไหล่ชิวๆแต่คนข้างๆชวนโฟกัสจนเจอแซวสนั่น ดวงใจจากไปอีกคน เบิร์ด แฟน แตงโม เศร้าสูญเสียคุณย่าสุดที่รัก พร้อมกันนี้ “หยาดทิพย์”ก็ได้เผยข้อความซึ้งถึงลูกสาวสุดที่รักเอาไว้ด้วยว่า Happy B-Day มะเขือเทศน้อยคุณแม่จ๋ารักหนูที่สุดในโลกเลยค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมย่าขีดล่างวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม2 years old และอีกหนึ่งโพสต์ที่ระบุข้อความว่า Happy Birthday เมย่าลูกรักวันที่ 29 สิงหาคม 23 หนูครบ 2 ขวบแล้วค่ะ บอกอยากให้เพื่อนมางานวันเกิดอยากเป่าเค้กซ้อมเป่าเองมาเป็นเดือนแม่จัดให้ค่ะ วันนี้หนูมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณเพื่อนแม่เพื่อนลูกทุกๆคนเลยนะเมย่า is happy มากๆค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมย่าขีดล่างวาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม2 years old ท่ามกลางเหล่าพี่ป้านาอาคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งคำอวยพรและปาอีโมจิหัวใจให้กับโมเมนต์วันเกิดของหนูน้อยเมย่ากันอย่างคับคั่ง